ที่สาลาน้ำตรงนี้ก็มีสะพานเดินได้สะดวกสะพานนี้ไม่ใช่เฉพาะพระรยมที่ได้ใช้ประโยชน์มีสัตว์บางชนิดก็ได้ใช้ประโยชน์ด้วยที่เป็นขาประจำก็คือจิ้งเหลนเวลาเดินข้ามสะพานก็จะเจอจิ้งเหลนตัวหนึ่งมันนอนอยู่แล้วก็ ตอนหลังก็สังเกตว่ามันชอบมันนอนตอนเวลาที่มีแดดมันมาพึ่งแดดหรืออาบแดดนั่นเองเดินผ่านตายผ่านมาที่แรกมันก็หลบแต่ตอนหลังก็เริ่มไม่หลบแล้วมันก็เริ่มคุณยอมให้จ้องใกล้ๆได้วันไหนไม่มีแดดมันก็ไม่มาแต่ถ้ามีแดดก็จะเห็นไม่มาพึ่งแดดอยู่ที่สะพานมันนึกดูก็คิดว่า ที่มันพึงแดดก็เพราะธรรมชาติของมันนั่นเองนะมันเป็นสัตว์เลือดเย็นสัตว์เลือดเย็นนี่มันหมายเขาว่ามันไม่มีการปรับอุณหภูมิให้คงที่เหมือนกับมนุษย์มนุษย์เราเป็นสัตว์เลือดอุ่นเรามีระบบที่คอยทําให้ร่างกายนี้อุ่นคงที่ 36, 37, สามสิบหกสามสิบเจ็ดองศาแต่ว่าสัตว์แดดพวกเลื้อยคลานนี่มันสัตว์เลือดเย็น มันไม่มีระบบที่จะทําความร้อนให้แก่ตัวมันจากภายในมันก็เลยต้องมาใส่ความร้อนจากแสงอาทิตย์ถ้าเป็นธรรมาชาติของสัตว์ประเภทนี้ต้องมานั่งหรือยืนหรือนอนรับแดดถ้าเห็นถ้าอยู่กันเป็นฝูงๆก็จะยิ่งชัดเจนก็ยิ่งหน้าค้ำก็ไปใหญ่นให้มนุษย์เราจะเรียกว่า มีโชคก็ได้นะที่ว่าเรามีระบบที่จะช่วยบำบัดทุกข์จากความหนาวความเย็นด้วยระบบภายในของเราเองแต่ว่าสัตว์พวกสัตว์เลือดเย็นนี่มันต้องอาศัยแสงอาทิตย์หรือว่าความร้อนจากภายนอกซึ่งในแง่หนึ่งก็มีข้อดีก็คือว่ามันกินน้อยมันไม่ต้องกินมากนะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ อาศัยพลังงานจากภายนอกมาให้ความอบคุณแก่ร่างกายก็คนคล้ายๆค,คนที่อดอาหารเนี่ยถ้าจะอดอาหารเขาก็แนะว,ว่าต้องไปพึ่งแดบดบตอนเช้าๆแต่ตอนเ,นเย็นๆเพราะว่าคนที่อดอาหารมีพลังงานในร่างกายน้นนอยก็อาศัยความร้อนจา,จากแสงแดดนั่นแหละช่วยให้ร่างกายปรับาธาตุได้มันไม่สามารถจะปรับาธาตุได้ดีด้วยอาหาร พราะว่าไม่กินเลยหรือว่ากินน้อยก็ต้องอาศัยธรรมชาติมาช่วยได้ทั้งวิตามินดีแล้วก็ได้ทั้งการปรับภาพนี่ต้องเราพูดในแง่หนึ่งการที่ติ้งเลนหรือว่าสัตว์ประเภทนี้มันอาศัยความร้อนอาศัยแสงแดดนี่ช่วยเราก็จะพูดได้ว,ว่ามันอาศัยแสงแดดมาช่วย แก้ทุกช่วยคลายทุกอาศัยปัจจัยภายนอกมาช่วยคลายทุกส่วนมนุษย์เราเรามีความสามารถที่จะอาศัยปัจจัยภายในมาช่วยดับทุกได้ไม่ใช่เฉพาะแต่ทุกทางกายรวมเปนทุกทางใจเดียอันนี้เวลาพูดถึงทุกก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเออไอทุกนี้มันมาจากไหนในทางกายภาพ ในทางกายแล้วก็อาจะบอกได้ว่าเออทุกข์มันมาจากภายนอกมาจากอิฟ้าอากาศมาจากสิงสาราศท,ที่มาคุกคามแต่นในีงยทุกข์ทางใจเนีมันมาจากไหนมันก็ตอบได้สองแง่ถ้าพูดในสายตาคนทั่วไปก็คือว่าทุกข์มาจากคนอื่นมาทําให้เราหรือว่าทุกข์มาทําเกิดขึ้นจากตัวเราเองคนส่วนใหญ่ก็มักจะตอบ ในข้อแรกก็ข้อสองคือทุกเกิดจากคนอื่นมาทําให้กับเราหรือว่าทุกเกิดจากเราทําเองมี่ก็ตอบอย่างเคร่งครัดนะตามหลักพุทธศาสนาก็ถือว่าผิดทั้งคู่หรือจะตัดว่านี่เป็นมิจฉาทิฐิทั้งคู่มาฟังดูมันก็เหมือนกับว่าแย้งกับที่เราพูดที่เราสอนกันมาโดยเพาะที่บอกว่าทุกมันเกิดจากตัวเราเองไม่ใช่เกิดจากคนอื่น จากนี้ถ้าพูดกันอย่างเช่นพัดแล้วนีมันก็ไม่ใช่ว่าเกิดจากตัวเราเองเสียทีเดียวนะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าอาตมาบอกว,ว่าทุกคนโกรธสิหรือทุกคนโมโหโสิไม่โมโหหรอกหรือว่าปลุกความโกรธไม่ขึ้นโมโหไม่ขึ้นตัวจะสั่งให้โกรธมันไม่โกรธตัวจะสั่งให้โมโหมันไม่โมโหตัวจะสั่งให้อยากจะสั่งให้ดีใจก็มไม่อยากไม่ดีใจ แต่ว่าถ้าเกิดจะมาพูดคำหยาบคายดูถูกดูหมิน่นทันทีที่หูได้ยินเสียงมันก็โกรธขึ้นมาเลยนะครับมันก็หมายความว่าไอ้ทุกข์ที่เกิดจากเราทําเองเนี่ยมันก็ไม่แน่เสมอไปไม่ใช่ว่ามันอยู่ในอํานาจของเราไม่ใช่ว่าเราจะบงการเราจะสั่งหรือว่าเราจะจัดการได้บ่อยครั้งก็เกิดขึ้นมาจาก การที่ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงแต่ไม่ใช่แค่นั้นมันยังมีปัจจัยอื่นตามมาเช่นว่าเรามีตัวละมูลมีโลภะโทสะโมหะอยู่นะยังมีอวิชชาอยู่แล้วก็ไม่มีสติตกำกับด้วยนะพอหูได้ยินเสียงไม่มีสติมันก็โกรธขึ้นมาได้ทันทีแต่พอมีสติออกก็ระงับความโกรธได้ ในตัวอย่างนี้มันก็หมายความว่าความทุกข์นี่มันก็ไม่ใช่พ่อเราเป็นคนทําสีทีเดียวคนอื่นทํามันก็ไม่แน่เสมอไปเพราะว่าดา่าบางทีนค,คนอื่นด่าก็ไม่โกรธแม้แต่ทุกปีก็ไม่โกรธคนถูกทุบคนถูกตีเขาก็ไม่ทุกข์อะไรนี่นมันก็ไม่เสมอไปที่ว่าคนอื่นทําเราถึงเป็นทุกข์แล้วครานี้มันเป็นทุกข์พ่ออะไรนะพระเจ้าก็ เวลาท่านตอบท่านก็ตอบแบบเป็นก,นกลางๆท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านก็เอาบอกคนเราทุกข์เพราะอวิชชาอวิชชาเป็นปัใจจัยให้สังขารสังขารปเป็นปัจจัยให้วิญญาณวิญญาณเป็นปะัจจัยให้นามรูปนามรูปเป็นปัจจัยใสยปัญหาท่านก็ใช้หลักปฏิจจมุปบาเนี่นะก็คือว่ามันทุกข์เพราะมีอวิชชาอวิชชาก็ปรุงแต่งปันเป็นปัจจัยไปสู่รับไปถึงเรื่องของภาาัสสาะเวทนาตัณหาอุปาทานภพธาติ ชรามอรณะทุกขโทม,มนนะั้คือมันมีกระบวนการของความทุกข์อยู่ซึ่งเป็นไปาตามเหตุตามปัจจัยมันไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของตัวคน,นเวลาเรามองว่าทุกข์มันเกิดจากเราทําหรือเกิดจากคนอื่นทําให้อันนี้เป็นวิสาทิฏฐิเพราะว่ามันยังเป็นการมองแบบมีตัวมีตนอยู่แล้วก็มันก็ไม่ถูกต้องกับตามความเป็นจริงด้วยการมองอย่างแรกว่าทุก เป็นพราะฉันทำตัวฉันทำเองมีธนว่าเป็นสัสตตาทิฏฐิหรือความเชื่มันมีตัวรรนนนตนที่ยังยืนหรือความทุกข์เกิดจากคนอื่นทาไมอันนี้มันก็เป็นจุชัยทิฏฐิความเชื่ตัวตนดับศูนย์อันนี้มันจะเป็นทาไมถึงเรียกว่าเป็นนิชาทิฏฐิแบบสัตสตะหรือแบบเชิดภามีอันนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจแต่ประเด็นก็คือว่าเวลาจะเข้าใจเรื่องความทุกข์เนี่ยเรา คงสรุปไม่ได้ง่ายๆว่าฉันทำเองหรือว่าคนอื่นทำให้เพราะว่ามันมันหยาบเกินไปเหมือนก็บอกว่ามีถามว่าไปซื้อไปซื้อของชิ้นนี้ที่ไหนบอกซื้อที่ชัยภูมิเนี่ยมันกว้างมันต้องบอกว่าซื้อที่ถนนไหนร้านไหนมันถึงจะไปถูกถึงจะซื้อได้ถูกในตองเด็กนเราบอกว่าทุกมันเกิดจากเราทําหรือว่าเกิดจากคนอื่นทําให้เนี่ยมันกว้างไป นกระทั่งไม่รู้ว่าจะดับตอนที่ตรงไหนบางทีทําให้ผิดทางด้วยอย่างคิดว่าทุกเกิดจากฉันทาเองก็ไปทรมานตนซะเลยแบบพวกอัตตกิลมถา,านินโยกทรมานตนเพื่อจะให้ไอ้ตัวฉันนี่มันเหตุลาบจะได้ไม่ไม่หาความทุกข์มาใส่ตัวนั่นก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทางแต่ถ้ามองย่อยลงไปว่าเออแทนที่มองเป็นตัวฉันหรือตัวใครก็ตามมองว่าเออ เป็นเพราะว่ามันมีกิเลสอย,ออยู่มันมีอวิชชาอยู่มันมีอกุศลมูลอยู่โลภะโทสะโมหะอยู่แล้วมันไม่มีสติมากำกับไม่มีปัญญาไม่มีกรุณาเข้ามาทำงานความทุกข์ก็เกิดขึ้นได้มันจะเกิดจากใครก็แล้วแต่ต้นตอมันจะมาจากไหนก็แล้วแต่แตถ่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวนี้อยู่โลภะโทสะโมหะหรือว่ายังมีอวิชชาอยู่เนะี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายนอก เช่นลูกรถกิ่นเสียงการประพฤติปฏิบัติของคนที่ทำกับเราหรือว่าคำพูดคำจาของเขา่น่นอนหนึ่งละหรือว่าเป็นเพราะเราคิดปรุงแต่งขึ้นมาคิดถึงเรื่องที่ทำให้เศร้าหมองถึงเรื่องที่ทำให้ทุกข์จะเป็นอย่างแรกหรืออย่างที่สองก็ทำให้เราทุกข์ได้เพราะว่ามันไปปลุกมันไปกระตุ้นให้อกุศลรมูลททำงาน นะหรือว่าไปทำให้อกุศลมูลนี่เข้ามาครอบงน,นใจหูได้ยินเสียงถ้าหากว่าไม่มีสติมันก็โกรธโกรธที่ว่าเขาด่าเราหรือถึงไม่มีใครมาทําอะไรกับเราเลยแต่พอเราคิดเราปรุงแต่งไปน้อยอกน้อยใจกลุ่มอกกลุ่มใจมันก็ทําให้เราทุกข์จะเกิดจับอะไรก็แล้วแต่ตาบใดที่มันมีเชื่อมันมีมูลอยู่นะก็คือตัว อกุศสลมูลตัวโลภะตัวสามโมหะหรือที่อธิบายด้วยหลักปฏิจจานก็ยาวหน่อยตัณหาอุปาทานถ้ามีตรงนี้เมื่อไลร่ก็ทุกเมันนั้นให้ตรงนี้เราเราควรให้ังเข้าใจเพราะว่ามันหมายความว่าตาบตร้ใดที่ยังมีสิ่งนี้อยู่ตัวอวิชชาตัวตัณหาอุปาทานแล้วก็ขณะที่สติปัญญาเมตตากรุณา เป็นต้นเหล่านี้เนี่ยมันอ่อนแอเนี่ยความทุกข์มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนกัไบไฟตราบใดที่มันยังมีเชื้ออยู่มีหญ้าแห้งอยู่พอเจอสกเก็ดไฟ่นนั้นมันก็ลุกขึ้นมาเลยแล้วลุกแล้วไม่มีความชื้นถ้าม,มีความชื้นไม่มีน้ํามามา,มาลดมาดับมันก็ต้องลามต่อไปไฟจะมาจากไหนก็แล้วแต่ไฟจะมาจากคนจุดหรือไฟจะเกิดจากการเยดสี ของไม้ไผ่จะมาจากปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกถ้ามันมีเชื้อมันมีอุณหภูมิที่พอเหมาะขนาดที่ไอตัวที่จะขัดขวางไม่ให้มันเกิดเช่นน้ําหรือความชื้นไม่มีเนี่ยมันก็ต้องเกิดไฟไม่ป่าเป็นธรรมดาอันนี้มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยที่ไม่ต้องมีตัวมีคนเข้าม,ม,มาเกี่ยวข้องมันเป็นกระบวนการธรรมชาติที่เป็นไปต,ตาม หลักกลางๆของมันถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าการที่เราจะบอกว่าคนนี้ดีคนนั้นชั่วเนี่ยันงทงก็พูดยางนะเพราะว่าแต่ละคนก็กกมีทั้งส่วนที่ดีความดีอยู่แล้วก็มีส่วนที่ไม่ดีอยู่คนดีก็มีส่วนที่ไม่ดีอยู่มีความโกรธมีความเห็นแก่ตัวมีความอิจฉาอยู่ส่วนคนที่เรา ตีตราว่าชั่วไม่ดีเขาก็มีความดีของเขาอยู่จะเป็นคนรักกตัญญูต่อพ่อแน่หรือว่าเป็นคนที่ยังมีความเฉสละกับพี่กับน้องอยู่มันก็มีหรือแม้กระทั่งความเมตตาความกรุณาก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเจรยิยงอกงามเท่าไหร่ในสิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามที่จะไม่ไป ตีตาแบ่งว่าใครดีใครชั่วแต่ว่าทำางานเราถึงทาให้ส่วนดีมันจเจริญงอกงามขึ้นมาและทําให้ส่วนที่ไม่ดีมันแต่เปลี่ยนไปทำงางเราถึงทำให้ความโกรธมันกลายเป็นความไม่โกรธเป็นความเมตตารกรุณาทำงางเลยทั้งงทำให้ความเห็นแก่ตัวมันกลายเป็นการเห็นแก่ส่วนรวมทำไงทำให้ความหลงมันกลายเป็นปัญญาขึ้นมา หรือว่าที่ชอบพูดอยู่บอ่อยๆที่ทำอะไรที่ทําให้ขยะมันกลายเป็นปุ๋ยไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นปฏิกูลที่น่ารังเกียจอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของการฝึกฝนอบรมพัฒนาตนเรามาฝึกฝนพัฒนาตน,นเพื่อมาบ่เพเพาะคุณภาพภายในไอ้ส่วนที่ดีก็ทําให้เจริญงอกงามมากขึ้นไอ้ส่วนที่ไม่ดีก็ปล่อยให้มันเหี่ยวเฉาไปหรือว่ากลายเป็นปุ๋ย ให้กับส่วนที่ดีอันนี้เป็นเป็นหน้าที่ของการปฏิบัติธรรมการที่พระเจ้าสอนเรื่องทางสิลภาวนาหรือสิลสมาธิปัญญาก็ดีก็คือการมาเติมตรงนี้แหละมาทําให้ส่วนที่ดีเจริญง,งอกงามมากขึ้นมีอย่างที่เรามาเจริญสติแล้วก็มาเจริญสติเพื่อให้สตินี้ก็ามาขับไล่ความหลงความฟุ้งซ่านการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่หลงการไปขจัด ไปเก็บกดไอส่วนที่ไม่ดีเอาไว้เราเพียงแต่เอาเพิ่มพูนส่วนที่ดีขึ้นมาขนาะเดียวกันไม่เติมอาหารไม่ไปบำรุงไอส่วนที่ไม่ดีส่วนที่เป็นอกุศลเท่านั้นแหละเราไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปกดมันเหมือนกับต้นไม้เนี่ยเราไม่ต้องไปโค่นมันเราเพียงแต่ไม่ให้น้ามันหรือว่าเราเพียงแต่ไม่ตัดรากมันมันก็เหี่ยวเฉาไปเองหรือว่าแห้งตายไปเอง ความฟุ้งซ่านเราไม่ต้องไปทําอะไรมันต้องไม่ต้องไปห้ามมันไม่ต้องไปห้ามไม่ใช่ไปห้ามคิดไม่ใช่ไปกดความคิดเอาไว้เพียงแต่ว่าเราพัฒนาสติให้มีมากขึ้นให้อาหารแก่สติให้สติเข้ามาจัดการกับความโกรธความหลงหรือความฟุ้งซ่านตัวเองอย่างที่พูดว่าเนี่ยในน้ําเน่าเนี่ยเราไม่ต้องไปสูบไป ตักมันออกนะเพียงแต่เราทดน้ําน้ําดีน้ําใสใสเข้าไปในสระน้ําดีมันก็ค่อยไล่น้ําเสียออกไปเองมันเป็นธรรมชาติของเขาแนะมันเป็นปฏิปักษ์กันเดืดอดโอัตโนมัติข้อสำคัญคือว่าเราต้องพยายามบํารุงรรมะฝ่ายกุศลเอาไว้แล้วก็ไม่ไปบํารุงทร,รมะฝ่ายอกุศลเช่นความโกรธถ้าเราโกรธบ่อย กรธแล้วเอาไปคิดเอาไปปรุงแต่งเนี่ยความโกรธมก็กระจายขยายตัวหรือว่าจะเลยงอกงามมากขึ้นและยิ่งเราทําตามความโกรธเช่นไปด่าหรือไปทุบตีนะมันก็เท่ากับทําให้อความโกรธนี่มันแตนกหน่อออกดอกผลไปเรื่อยเ,เวลาเราโกรธใครเนี่ยถึงแม้มันจะผ่านไปแต่ความโกรธนี่มันไม่ไปมันไม่หายไปไหนนะมันกลายเป็น อาสวะมันเป็นอนุสัยมันกลายเป็นตะกอนที่สะสมอยู่ในใจเราทําให้เราโกรธง่ายขึ้นแต่ก่อนโกรธยากแต่พอโกรธบ่อยๆเข้าโกรธบ่อยๆ,ๆบ่อยๆ,ๆเข้ามันก็จะทำใหโกรธง่ายเพียงแค่ทําอะไรไม่ถูกใจหรือทําอะไรพูดจาไม่ถูกหูก็โกรธละและที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราโกรธใครเนี่ยมันก็มักจะทําให้คนที่ถูกโกรธเนี่ย ก็ปล่อยได้รับอกุศลกิจจากเราไปด้วยเขาได้รับอกุศลกิตแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะโกรธขึ้นมาเขาโกรธขึ้นมาเขาอาจจะมาตอบโต้คนที่ทําให้เขาโกรธหรือไม่ถ้าก็ทําไม่ได้เขาก็จะไประบายใส่คนอื่นต่อไประบายกับคนที่มีอํานาจน้อยกว่าอายุน้อยกว่าแล้วก็มันจะพบว่าคนที่ชอบรังแกคนอื่นเนี่ยถ้าไปดูเนี่ย ศึกษาไปดูก็จะพบว่าเ็าอยู่ในครอบครัวที่ไม่ดีเมื่อสักสองสามปีก่อนมีเด็กคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดปีอยากได้จักรยานของเด็กอายุสี่ปีเขาทำยังไงเขาฆ่าเลยเด็กยี่สิบเอ็ดขวบนีนะฆ่าเด็กอายุสี่ขวบครนวนี้พอเราไปดูประวัติเขาจะเพราว่าเขาอยู่ในครอบครัวซึ่งเต็มไปด้วยความรุนแรงอ่อนี่ก็ชอบทุกตีแม่ ขนาดพ่อนี่เป็นอมาต์อมาพฤกนัภพิการแต่ว่าเป็นคนที่ระแวงเมียเป็นคนขี่หึงเพราะว่าอายุห่างกันยี่สิบปีรู้สึกว่าตัวเองีแก่ก็ระแวงว่าเมียจะไปคบชู้ที่อายุอ่อนกว่าตัวเองก็ระแวงหึงและตีแม่ในบ้านนี้ก็ไม่มีความสุขเลยพี่สาวพี่ชายก็ติดเหล้าทะเลาะกัน อยู่ในครอบครัวซึ่งตัดเชินกันด้วยกําลังเห็นว่าเขาเติบโต,บตมาจนเห็นว่าความรุนแรงมันเรื่องธรรมดาตัวเองก็ถูกพ่อตีถูกแม่ตีงั้นมันไม่ไปไหนไอความโกรธความรุนแรงมันไม่ไปไหนหรอกตัวคนทําตัวคนที่ตีตัวคนที่โกรธให้ความโกรธความรุนแรงมันก็พอกพูนสะสมมากขึ้นในตัวคนนั้น ส่วนตัวคนที่ถูกกระทําความรุนแรงก็ค่อยๆส่งสั่งสมขึ้นมาเหมือนกัน,เพ,นเพราะว่าเหมือนกับว่าไอ้โทสามันได้รับการบํารุงลดน้ําอยู่ประจาประจามันก็โตขึ้นมาโตขึ้นมาเสร็จแ,แล้วมันก็หาทางไประบายกับคนอื่นที่อ่อนกว่าที่อายุอ่อนกว่าหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ไประบายกับผู้หญิงถ้าเป็นผัวก็ไประบายกับเมีย เนี้ยก็ระบายกับลูกนะเป็นทอดๆไปแค่ความชั่วร้ายนี่หรือว่าความโกรธหรือว่าอากุศลพวกนี้นี่มันมันเกิดขึ้นแล้วนี่มันมันออกดอกออกผลนะมันเหมือนกับไอยยาา้ยาควาวัชพืชยาคอมมินิทเนี่ยที่มันแตกออกไปได้เรื่อยวิธีการที่จะจัดการก็คือว่าต้องไม่ทําให้ไม่ไม่ให้อาหารมันต้องเอาความดีเอาเมตตาเอากรุณาเอาสติเอาความ ย้ตัวทุกข์เข้ามาแทนในจิตใจคนลมก็มีทั้งสองอย่างธรรมะฝ่ายกุศลกับธรรมะฝ่ายอกุศลถ้าเราปล่อยให้ธรรมะฝ่ายอกุศลงอกงามขึ้นเราก็จะเป็นคนที่ทุกข์ง่ายผาไม่ต้องบอกเลยวว่าใครมาทําให้ทุกข์จะเป็นคนอื่นหรือจะเป็นเราก็แล้วแต่แต่ถ้ามันมีธรรมะฝ่ายอกุศลอยู่เนี่ยทุกข์ันยังข้ามเพราะมันมีเชื้อแต่เราต้องพยายามส่งเสริมธรรมะฝ่ายกุศลให้ดีขึ้นให้เจริญงอกงามมากขึ้น มีเด็กนะเด็กในหมู่บ้านอินเดียนแดงเขาเห็นบ้านเดินแดงนี่เราก็รู้ว่าในอเมริกานี่มันถูกหลังแกถูกถูกถูกเหยียดย้มาโดยคนขาวก็มีข่าวหนึ่งก็มันก็มีเรื่องมีการทุบตีลังแกเดนแดงหลานก็สังเกตว่าปู่นี่ถ้าทั้งไม่ชูดีกด็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ปูก่ก็อธิบายให้หลานฟังว่าตอนนี้หมาป่าสองตัวในใจนี่มันกำลังสู้กันหลานก็ถามว่าหมาป่าสองตัวเป็นยังไงอ่ะปู่ก็บอกว่าตัวแรกนี่มันดุมันชอบแก้แค้นมันชอบอารวาสเกลียดกราดอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ไม่ชอบทังแกไขเป็นตัวที่มีเนตตากรุณา หลังก็ถามว่าแล้วตัวไหนจะชนะบ่ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราจะเลี้ยงให้อาหารแกตัวไหนเราจะให้อาหารแกตัวไหนถ้าเราให้อาหารแกตัวที่สองเนี่ยตัวที่สองคือความเมตตากรุณาก็ชนะแต่ถ้าเราให้อาหารแกตัวแรกคือโกรธโกรธบ่อยพยาบาทให้ตัวแรกมันก็มีชัยในจิตใจเราก็มีสองอย่างนี่แหละทำกุศลฝ่ายกุศลกับทำฝ่ายอกุศล ความฝ่าอกุศลก็โทสะโมหะโลภะความพยาบาทความไม่มีสติความลืมความหลงความประมาทอันนี้มันเป็นอกุศลส่วนที่กุศลก็อโลภะอโทสะอโมหะนก็คือความเอื้อเฟือเผื่อแผ่ความมีสติความรู้ตัวสมาธิความอดทนขันติเป็นต้นหน้าที่ของเราคือเราต้องพยายามที่จะส่งเสริมให ฝ่ายกุศลเนี่ยจะเลยงอกงามึ้นเหมือนกับการลดน้ำแล้วลดน้ำบ่อยๆลดน้ำบ่อยๆนึกคิดในทางที่ดีรับรู้รับเห็นในสิ่งที่ดีหรือว่าแม้จะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่ดีแต่มีสติทําให้วางได้ไม่พยาบาทง่ายแม้จะถูกการกระทบกระทั่งก็ให้อภัยหรือว่าพยายามที่จะแก้ไขด้วยสติด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความพยาบาท รับรู้อะไรก็รับรู้อย่างมีสติมทีทำงานทําแล้วก็มีสติกากับต,ตรงนี้แหละมาช่วยทําให้ทําฝ่ายกุศลของเราจเจริญงอกงามนี่ถ้าจเจริญงอกงามเนี่ยแล้วเนี่ยถึงเวลาจะให้มันโกรธมันก็ไม่โกรธนะถึงเวลาจะให้มันด่ามันก็ไม่ด่านะแต่ถ้าไม่มีตรงนี้อยากจะให้มันรักอยากจะให้มันเมตตาอยากจะให้มันปล่อยวางมันปล่อยไม่ได้นะนั่นเป็นเป็นหน้าทีท่ของเราที่ต้องพยายาม ทำให้ธรรมะฝ่ายกุศลเจริญงอกงามไปได้เรื ok am, restless, ่อยแล้วก็และธรรมะฝ่ายกุศลเนี <melod> <stories> at so, joking, ่ยมันก็จะไปจัดกากับธรรมะฝ่ายอกุศลเองและยิ่งถ้าเราไม่ไปให้อาหารไม่ไปบำรุงธรรมะฝ่ายกุศลเนี่ยมันก็จะค่อยหายไปหายไปถ้าเป็นสิงเสือสิงก็ทิ้ง้วก็กลายเป็นเสือสิงก็ทิ้งนาที่เชื่องนะเอามาเล่นละครสัตว์ได้ไม่ไปทําร้ายผู้คน การปฏิบัติทำเพื่อน,นี้มันต้องใช้หลักตรงนี้เข้ามาดูคนรานก็มีทั้งบวกและลบอยู่ในตัวไม่ใช่ว่ามันจะมีไม่ใช่ว่าฉันบวกอีกฝ่ายหนึ่งลบมันไม่ใช่เพราะนั้นเนี่ยมันถ้าเรามองแล้วมีความสุขความทุกข์นี่มันเราต้องมองไปแยกวยให้ไปถึงให้เห็นถึงเรื่องของทำฝ่ายกุศลอกุศลอย่าไปมองว่าเป็นฉันหรือเป็นคนอื่นที่ทําให้ทุกข์อย่าไปมองอยาแบบนั้นอย่าไปมองเป,เป็นตัวเป็นตนอย่างนั้นมัน มันหยาบไปแล้วก็มันไม่ได้ช่วยจะทำให้เราแก้ปัญหาหรือว่าทำให้เรามีกาจัดความทุกเรื่องแท้จริง